สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคย FC ใหม่ FC เก่านะคะ พี่น้องทั่วโลกเลยนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยนะ ถ้าพี่ใจไปหาช้านะคะ พี่น้องจ๋าพี่ใจจะพยายามไปเนาะบางทีก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องอาจจะช้านะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาสรุป4นอยกันเลยนะคะ พี่น้อง4นอยของวันที่ 21 กันเนาะสำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะ ผลที่ออก86952นะคะ พี่น้องจ๋า69แล้วก็มาคู่เลย69นะคะ69มาก็วิ่งลูกที่6แล้วก็มาคู่ด้วยค่ะ ตัวเด่นตัวพี่น้องสำรองมาด้วยแล้วก็52ก็ วันนี้กี่เด้งเนี่ย ถ้าใครลูดนะทั้งลูดทั้งเจาะนะคะ พี่น้อง ทั้งลูดทั้งเจาะมาคู่กันเลยมาเบิ้ลมาคู่เลยค่ะ พี่น้องลูดบนลูดล่างได้หมดเลยเนาะ นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับนอยเฉพาะกิจวันนี้ปังมากเลยต่อไปนอยพิเศษค่ะนอยพิเศษผลที่ออก2 3 2 1 3นะคะ พี่น้องจ๋า มาที่3223ก็เข้าที่รูดนะคะ พี่น้องเข้าได้เข้ารูด2นะ เนี่ยตัวอีกสูตรหนึ่งค่ะพี่น้องเข้าอีกสูตรหนึ่ง ตัวข้างบนนั่นก็คืออีกสูตรหนึ่งนะตัวข้างล่างอีกสูตรหนึ่งพี่ใจก็มาจับวางเป็นคู่นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็13เนาะ13พี่ใจก็ไม่มีนะคะ พี่น้องก็มีแต่ตัว จับคู่หนึ่งอยู่ข้างบนนะคะ ต่อไปนอยปกติค่ะ พี่น้องนอยปกติพวกนี้ออก40431นะคะ31มาอีกแล้วพี่น้องเสียดายไม่มี3เนาะ นะคะ ก็31ก็คือหลุดนะคะส่วน40นะคะ404เนาะก็เข้า วิ่งรูดที่4นะคะพี่น้อง นะคะถ้าเกิดใครเอาจับ4ตัวนี้เนาะวันนี้พี่ใจก็ไม่ได้เขียนให้นะ40ข้างบนนะคะพี่น้อง40ข้างบนนะคะ สามารถจับคู่ได้นะคะ ต่อไปนอย VIP ค่ะนอย VIP ผลที่ออก837 82นะคะพี่น้องจ๋า ก็มาใน73พี่ใจก็ไม่ได้ใส่3ให้ด้วยอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋าก็เข้าที่ วิ่งรูด7เนาะ ส่วน8228ก็ไม่มีนะคะ อันนี้ก็ได้รูดที่7นะคะ เลขพี่น้องของ C นะคะพี่น้องจ๋าก็ วันนี้ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่เข้ามาหยิบจับเอาตัวเลขนะคะส่วนท่านไม่ถูกก็ สู้ต่อไปยังไม่ถึงดวงของเรานะคะต่อไป พี่ใจก็จะพามาดูของวันที่22สำหรับ4นอยกันนะคะพี่น้องจ๋าก่อนจะไปรับชมก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า28ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง อ้าวโอเคเราไปต่อกันของวันที่22สำหรับ4นอยกันนะคะพี่น้องจ๋า ทีนี้พี่ใจก็ได้ที่789นะคะส่วนสีแดงก็จะเป็นสูตรอีกหนึ่งสูตรมาจะเป็นตัวจับคู่นะคะพี่น้องพี่ใจก็ได้จับได้วางให้นะคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับได้เลยนะคะ ที่ไม่ชอบที่พี่ใจจับให้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปจับเองได้นะคะตัวเด่นเนาะสำหรับ แยกเด่น4นอยอันนี้คือเป็นสายวิ่งสายรูดนะคะหรือถ้าไหนจะจับก็ได้นะคะเอามาจับคู่เหมือนพี่ใจทำเมื่อวานนี้เนาะ ที่วางให้เนี่ยเอาไปจับคู่ได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเน้นรูดเนาะสายรูดก็คือ บางทีตัวเด่นมัน ไม่ตรงกันกับชุดข้างบนนะคะพี่น้องอาจจะเด่นแต่ละรอบนะคะไม่ตรงกับชุดข้างบนเราก็สามารถจะเอาไปรูดได้นะคะสำหรับท่านที่รูดเนาะ ส่วนพี่แจก็จะรูดเหมือนกันนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าตัวเด่นมันเข้า บางทีเราไปจับ ไปเจาะไม่ถึงเจาะไม่เข้าแล้วก็เสียดายตัวเด่นเนาะเราก็รูดไว้นะคะพี่น้องจ๋า ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ขอ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับพี่ใจทุกๆวันเลยมีโชคมีลาภนะคะสวัสดีค่ะ